เคมีทำความสะอาดโลหะ Pre-treatment เคมีกลุ่มนี้เป็นเคมีสำหรับล้างไขมัน ทำความสะอาดผิวเหล็ก ทองแดง และโลหะต่างๆ เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการผลิต อาทิ ใช้เคมีในการล้างทำความสะอาดทองแดง เพื่อนำไปผลิตเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ล้างผิวเหล็กหรืออลูมิเนียม เพื่อนำไปชุบสี ซึ่งขั้นตอนการล้างไขมัน หรือทำความสะอาดผิวมีหลากหลายวิธี เช่น หนึ่ง การล้างทำความสะอาดแบบช็อตไฟฟ้า เป็นกระบวนการของการเกิดปฏิกิริยาทางไฟฟ้าเคมีประกอบด้วย ขั้วไฟฟ้า สารละลายอิเล็กโทรไลต์ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสารละลายจากขั้วบวก แอโนด ไปยังขั้วลบ แคโทด โลหะที่ถูกทำให้ละลายอยู่ในรูปของไอออนที่มีประจุบวก จะวิ่งไปรับอิเล็กตรอนที่ขั้วลบ เกิดเป็นอะตอมของโลหะ เคลือบติดอยู่ที่ผิวของชิ้นงาน เรียกว่า reduction สอง การล้างทำความสะอาดแบบใช้เครื่องอัลตราโซนิก ใช้เสียง เป็นเครื่องมือสำหรับใช้ทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนโลหะ เช่น เครื่องมือแพทย์ ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ โดยตัวถังจะอาศัยหลักการทำงานจากการส่งคลื่นเสียงความถี่สูง ร่วมกับน้ำเปล่าและน้ำยาทำความสะอาด สาม การล้างทำความสะอาดแบบต้ม เป็นการใช้สารละลายล้างไขมัน โดยผสมโซเดียมฟอสเฟต ห้า กรัม และโซเดียมซิลิเกต หนึ่งจุดห้ากรัม ผสมน้ำประมาณ หนึ่ง ลิตร แช่ทิ้งไว้ สิบ นาที จากนั้นต้มในน้ำเดือดประมาณ ยี่สิบ นาที ในแต่ละวิธีจะเป็นการทำความสะอาดที่แตกต่างกันไป ซึ่งการใช้น้ำยาเคมีในการทำความสะอาดก็เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หากท่านต้องการสารเคมีเพื่อทำการล้างโลหะ หรือใช้เพื่อเป็นสารตั้งต้นเตรียมผิว สามารถติดต่อหาสารเคมีได้ที่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็กซ์ตร้า เทคโนโลยีเคมีคอล เป็นผู้จำหน่ายเคมี พร้อมบริการน้ำยาชุบที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งยังเป็นตัวแทนจำหน่าย ตู้ไฟสำหรับงานชุบเครื่องทดสอบชิ้นงาน และอุปกรณ์ทดสอบคุณภาพงานชุบจากต่างประเทศ